สวัสดีค่ะลูก
นี่ค่ะ
วันนี้แม่จะพาทวนศัพท์ภาษาอังกฤษสามคำนะคะ
โอเคค่ะ
Today แปลว่า
วันนี้
Tomorrow.
วันพรุ่งนี้
Yesterday.
วันเมื่อวานนี้
โอเค ว้ายเก่งมาก ไปโรงเรียนได้ค่ะ ไหนมีอะไรหรอ
อันนั้นแต่นี้อันนี้คือสติกเกอร์ของหนูใช่ ไหม
มีอะไรให้อ่ะ
ไม่ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไหน
เอาให้แม่เหรอ
ยัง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 อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คืออันนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่
ไหนอันไหนให้แม่ เขาบอกมีอะไรให้แม่อีกแล้ว
มันคือ
มีอะไร ไหนตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เอาใจเย็นๆค่อยๆหาค่ะลูก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนคะ
จดหมายนี่
จดหมายเหรอ อุ้ยตื่นเต้นจัง เปิดไฟได้ไหมเนี่ย ขอดูก่อนเดี๋ยวแม่แกะเองได้ไหม แต่มันขาดนะเอาแกะอะแกะ
ไม่เป็นไร ค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ช่วย
หลับตา
เอาหลับตาก็ได้
อ๋อมีจดหมายให้แม่ด้วย
แม่
ลืมตาได้ยังคะ
ลืมตาได้อะ
อืม I love you mom
อืม
อืมก่อนเลยลูก แม่รักหนูนะคะ ไม่ดีใจร้องไห้เลยเนี่ย
แม่อันนี้ก็
อืมบอกแล้วแม่
ดูดิ I love you mom หนูเขียนเองเหรอลูก เก่งจังเลย แหม แม่น้ำตาไหลเลย ดีใจนี่เนี่ย ดีใจเนี่ย ไหนติดอะไรอีกแล้ว ไหนจุ๊บอีกทีหนึ่ง
เว้นไปให้ไหนเลย
เป็นเด็กดีนะลูกนะ
ติดรองเท้า
ทุกคนน่ารักมาก อืม love mom.